สวัสดีครับเพื่อนๆนะครับผมวันนี้พบกับบอมอีกแล้วนะครับวันนี้บอมก็จะมารีวิวขนมนะครับผมแถมของเล่นนะครับเป็นของเล่นที่บอมโปรดมากๆเลยนะครับผมเป็นอุลตร้าแมนนะครับผมอุลตร้าแมนอุลตร้าแมน นั่นนะครับโตมาตั้งแต่เด็กๆเลยนะครับผมกับอุลตร้าแมนนะครับผมนี่ก็จะเป็น New Generation ของทีก้านะครับผมก็จะเป็น Generation ใหม่เนาะก็ผ่านมาแล้ว30 ล้านปีนะครับผมเนาะถ้าจำไม่ผิดนะครับผมการ์ตูนยังไม่ได้ดูเลยนะครับก็ซื้อขนมมาเรียบร้อยแล้วนะครับผมเนาะตั้งแต่ผมชอบตอนเด็กๆเลยครับอันนี้จะเป็นอุลตร้าแมนทีก้านะแต่นี่ก็จะเป็นขนมนะครับผมขนมที่แถมของเล่นกับอุลตร้าแมนตัวใหม่ล่าสุดนะครับผมกับอุลตร้าแมน Trigger ครับผมนะครับมีของเล่นนะครับมาให้สะสมมากมายนะครับผมมากถึง70กว่าแบบเลยนะครับผมนะเดี๋ยวเราจะไปดูนะครับว่าขนมเนี่ยจะหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับผมนะก็นะครับผมที่เห็นอยู่ข้างหลังนี่นะครับนี่คือเป็นขนมนะครับผมนะที่แถมกับตัวเหรียญอุลตร้าแมน Trigger นะครับผมหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนี่หน้าตาเป็นแบบนี้นะครับเป็นขนมช็อกโกแลตนะครับผมนะขายอยู่ใน 7-Eleven นะครับห่อละ10 บาทนะครับผม1ห่อแถมให้2เหรียญนะครับผมนะมีเหรียญให้สะสมมากกว่า70แบบเลยนะครับผมมีให้สะสมมากมายเลยนะครับผมเนาะแต่ก็ในวันนี้นะครับผมเป็นวันที่10นะครับ10 เดือนกุมภาพันธ์นะครับผม2565นะครับก็ได้ออก นะครับผมวางจำหน่ายขนมตัวใหม่ล่าสุดนะครับซึ่งเป็นขนมตัวนี้เลยนะครับผม กลิ่นวานิลานะครับในส่วนของตัวนี้เลยนี่ นะครับหน้าตาเป็นแบบนี้เลยนะครับผมอุลตร้าแมน Trigger เหมือนกันนะครับในส่วนของตรงนี้นะครับ1ห่อแถมการ์ด2ใบนะครับผม1ห่อแถมการ์ด2ใบนะครับมีให้สะสมมากกว่า70แบบเหมือนกันเลยนะครับผมราคาเนี่ยไม่หนีกันเลยนะครับอันเมื่อกี้อยู่ที่10บาทอันนี้อยู่ที่12บาทนะครับผม1ห่อแถมให้ทั้ง2อันนะครับผมนะเป็นแบบนี้แถมให้2การ์ดและก็แบบนี้แถมให้2เหรียญนะครับผมมีให้สะสมมากมายนะครับมากกว่า70แบบเลยนะครับผมในส่วนของตัวเหรียญนะครับหน้าตาเป็นยังไงเนี่ยเดี๋ยวไปดูเลยนะครับนี่ครับในส่วนของตัวเหรียญหน้าตาจะเป็นแบบนี้เลยนะครับผมนะจะเป็นเหรียญทาโซ่นะครับผมสามารถเนี่ยนำมาต่อกันได้นะครับนำมาต่อมาเล่นเป็นลูกบอลได้ด้วยนะครับผมเนาะถ้าคิดไม่ออกนะครับหน้าตาในส่วนของลูกบอลหน้าตาเป็นไงอ้าวตกไปแล้วนะครับผมเดี๋ยวไปดูตรงนี้นะครับในส่วนของลูกบอลหน้าตาจะเป็นอย่างนี้นี่ครับเราสามารถนำเหรียญนะครับมาต่อกันได้นะครับผมนะและเราก็สามารถนำมาทอยเนี่ยเหมือนลูกเต๋าได้ด้วยนะครับผมเนี่ยหน้าตาเป็นอย่างนี้นะครับสีสวยมากๆเลยนะครับผมมีให้สะสมนะครับผมสูงสุดเนี่ยถึง72แบบเลยนะครับผมนะแล้วก็ต่อมาเนี่ยเป็นในส่วนของตัวการ์ดนะครับตัวการ์ดเนี่ยก็มีให้สะสมนะครับผมมากสูงสุดถึง73แบบเลยนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดตรงนี้ยังไม่พอนะครับมีทั้งแบบธรรมดานะครับผมนะแล้วก็แบบพิเศษแล้วก็แบบพิเศษสุดๆเลยนะครับผมในส่วนของตรงนี้นะครับเนาะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของตัวการ์ดนะครับผมถ้าเป็นการ์ดธรรมดาทั่วไปนะครับนี่เลยหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ครับนี่แน่นการ์ดนะครับผม detail นะครับบอกตรงๆว่า หนามากๆเลยครับในส่วนของตัวการ์ดนะครับผมเนาะไม่หักงอง่ายนะครับในส่วนของตัวการ์ดนะครับคืนทรงได้ด้วยนะครับและอีกที่สำคัญนะครับผมเรืองแสงระยิบระยับด้วยนะครับในส่วนของตัวการ์ดเนี่ยทำออกมาได้ดีมากๆเลยครับผมวัสดุเนี่ยมีความคงทนมากๆเลยครับไม่ต้องกลัวเลยครับว่าซื้อเนี่ย ตัวการ์ดเนี่ยจะแปะไว้อยู่หลังตัวห่อขนมเนี่ยแล้วกลัวว่าการ์ดมันจะยับไม่ต้องห่วงนะครับผมในส่วนของตรงนี้เนี่ยดูสิครับ พลาสติกเนี่ยครับผมคงทนมากๆเลยนะครับผมเนี่ยงานดีมากๆนะครับในรอบหลายปีเนี่ยไม่เคยเห็นขนมตัวไหนครับ แถมของเล่นได้คุณภาพดีขนาดนี้มาก่อนนะครับผมนอกจากการ์ดตัวนี้นะครับที่มีให้แถมนะครับผมมากกว่า62แบบแล้วนะครับในส่วนของแบบที่มันหายากขึ้นกว่าเดิมนะครับจะเป็นในส่วนของแบบที่เป็นสีนี่ครับเป็นสีเงินนะครับผมมีอีก10แบบนะครับให้เราสะสมนะครับผมมีอีก10แบบให้เราสะสมนะครับผมนะก็ลองไปดูกันได้นะครับผมยังไม่พอครับยังมีการ์ดอีกแบบหนึ่งนะครับผมเป็นแบบที่พิเศษนะครับผมเมื่อกี้นะครับ62บวก10นะครับผมเท่ากับ72แล้วต่อมานะครับใบสุดท้ายใบที่73นะครับผมมันไม่ใช่ใบสุดท้ายที่มันต้องเป็นใบแรกนะครับผมเป็นใบ SR 001นะครับผมในส่วนของตัวนี้นะครับเป็นการ์ดสีทองครับที่มีอยู่ใบเดียวนะครับผมนะการันตีแน่นอนครับผมว่า1แพ็คเนี่ยได้อย่างน้อยแน่นอนนะครับผม1ใบครับในส่วนของตรงนี้นะครับผมนะก็จะเป็นอุลตร้าแมนทริกเกอร์นะครับยืนกันทั้งหมดเนี่ย3ตัวเลยนะครับผมก็จะมีในส่วนของตัว Multi Type นะครับผม Power Type และในส่วนของตัว Sky Type นะครับผมนะมีให้เลือกทั้งหมดนะครับ30ในส่วนของตรงนี้ครับผม73แบบนะครับให้เราเลือกกันนะครับผมนะเดี๋ยวเราไปดูในส่วนของเหรียญของผมนะครับว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับในส่วนของการ์ดของผมนะครับผมเนาะตรงนี้บอกตรงๆว่าวันที่10นะครับขายเป็นวันแรกและบอกตรงๆว่ามีสะสมครบแล้วครับ73แบบครับเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับผมทั้ง73แบบเนี่ยหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดนะครับแล้วก็ในส่วนของตัวเหรียญครับผม72แบบครับมีเรียบร้อยแล้วแต่ผมไม่มีที่ใส่เหรียญเนาะก็ใส่เป็นในส่วนของซองใส่การ์ดไปแล้วกันนะครับผมเดี๋ยวเราไปดูกันว่าหน้าตาจะเป็นไงไปดูกันเลยครับ ไปดูในส่วนของเหรียญกันนะครับผมว่าหน้าตาเป็นยังไงบ้างนะครับไล่ไปทีละแบบนะครับผมแบบที่1นะครับผม Multi Type Power Type นะครับผม Sky Type เนาะแล้วก็เป็น Surge Tiga นะครับผมถืออาวุธแล้วก็โพสท่าทางต่างๆนะครับปรับเปลี่ยนไปนะมันก็จะหน้าตาเนี่ยคล้ายๆกันหมดเลยนะครับผมในส่วนของตัว main หลักของอุลตร้าแมนเนี่ยมันก็จะมีในส่วนของนี่เลยนะครับ3 type แล้วนะครับผมแล้วก็ในส่วนของอุลตร้าแมนในส่วนของอุลตร้าแมนเซิร์ชนะครับแล้วก็ทีก้าจะมีเสริมเข้ามาด้วยนะครับผมต่อมาเนี่ยมันก็จะเหมือนกับการก๊อปวางมาเลยนะครับผมนะจะเป็นยืนตรงยืนตรงหันข้างหันข้างหันข้างเหมือนกันหมดนะครับผมเนาะนี่ก็จะเป็น1-20นะครับผมในส่วนของ20แบบแรกนะครับแล้วก็ในส่วนของต่อมานะครับผมแบบที่21นะครับ21 22 24 25 ครับ 26 27เห็นไหมหันเหมือนกันเลย 28 ยืนนะครับ Surge Tiga นะครับผมนะก็จะมีในส่วนของอาจจะแปลกใหม่ออกไปนิดนึงนะครับผมนะก็จะเป็นร่างต่างๆนะครับ อันนี้ก็จะมีในตัวในหน่วยพิทักษ์มาด้วยนะครับผมโผล่มา1ตัวนะครับผมนะครับอันนี้รู้สึกว่าน่าจะเป็นเหรียญเริ่มเหรียญแบบมีเหรียญหายากด้วยนะในนี้นะครับผมตอนแรกของผมเนี่ยเหรียญหายากเนี่ยจะเป็นเบอร์แบบว่า25นะครับผม25 30 34นะครับผม25 30 34 60 70นะครับผมเหรียญแบบที่หายากๆมากๆนะครับผม ต่อมาเนี่ยเป็นหมวดอยู่ที่หมวด4นะครับ40กว่าแล้ว 4 4 2 4 3นะครับผม เนี่ยท่าทางก็เปลี่ยนไปอันนี้มีดราก้อนด้วยนะครับ นะครับผมนะแล้วก็เป็นการโพสท่าต่างๆเตะซ้ายเตะขวานะครับผม นะแล้วก็ในส่วนของตัวนี้ก็มีตัวโกงอีกตัวหนึ่งตัวโกงจะมีทั้งหมด3ตัวนะตัวผมเองเนี่ยอันนี้รีวิวมาบอกตรงๆว่ายังไม่ได้ดูการ์ตูนเลยนะครับผมเดี๋ยวตามไปดูการ์ตูนทีหลังนะครับผมอันนี้จะเป็นในส่วนของ20นะครับผม40ถึงในส่วนของ60นะครับและสุดท้ายนะครับผมก็จะเป็น61นะครับผม62 3 4 6 5 6 6 7 6 8 9นี่ครับ70นะครับผม71 72เหรียญมีทั้งหมด72แบบนะครับผมที่เราดูกันไปเมื่อกี้นะครับมีทั้งหมด72แบบนะต่อมานะครับผมเราจะไปดูกันในส่วนของตัวการ์ดกันบ้างดีกว่าครับว่าการ์ดหน้าตาเป็นยังไงบ้างครับผมเราจะไล่ number กันมาเลยนะครับในส่วนของตัวการ์ดนะครับนี่เลย001นะครับผม001นะครับในส่วนของค่า Attack นะครับผมจะอยู่ที่ 99,999 นะครับผมเนาะตรงนี้ก็ไม่รู้ว่าเล่นยังไงนะครับในส่วนของตัวการ์ดเนาะแล้วก็จะมีในส่วนของตัว speed นะครับผมspeed จะเป็นในส่วนของ speed เนี่ยจะเป็น6 สายฟ้านะครับผมนะ6อาจจะเป็นเรียก6ดาวก็ได้นะครับด้านบนนะครับจะเป็นเขียนว่า SR Super Rare นะครับผม BIGGA นะครับสกินสีทองนะครับผมนะถ้าการ์ดสีทองเนี่ยข้างหลังเนี่ยจะเป็นสีทองด้วยเห็นไหมหรือวัสดุเขาที่ครับคงทนมากๆเลยบอกตรงๆนะครับอันนี้แกะออกจากซองนะครับมาดูแบบใกล้ๆนะแบบไม่สะท้อนนะครับ เนี่ยครับดูในส่วนของตัวพลาสติกนี้เลยครับ งานทำออกมาบอกตรงๆว่าดีมากๆนะครับไม่เคยเจอขนมการ์ดอันไหนที่ มีของแถมเนี่ยได้แบบว่าคุณภาพสูงขนาดนี้มาก่อนเลยนะครับผมถ้าเปรียบเทียบกับขนมแบบ เมื่อก่อนแล้วนะครับผมว่าเมื่อก่อนเราจะห่วงแบบกลัวการ์ดขาดกลัวอะไรต่างๆเนาะแต่เนี่ยบอกตรงว่าการ์ดทำออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมเนี่ยบอกตรงปลื้มมากๆเลยนะครับก็นี่จะเป็นการ์ดเงินนะครับมีให้เลือกอีกในส่วนของตรงนี้ครับอีก10แบบนะครับผมนะก็จะเป็นในส่วนของ Ultraman Surge นะครับผม บอกท่าต่างๆนะครับพลังกันเนี่ยก็จะมีอยู่ที่ 6,000 เนี่ยก็พอเปลี่ยนท่าปุ๊บ เปลี่ยน type ต่างๆอันนี้ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับว่าเป็นยังไงนะครับเพราะผมไม่ได้ดูซีรีส์นี้นะครับขอข้ามไปเนาะอันนี้น่าจะเป็น power type นะครับผมนะครับแล้วก็อันนี้เปลี่ยนขึ้นมาเรื่อยๆนะครับแล้วก็จะมีร่างที่ถืออาวุธที่เป็นเบเรียลนะครับ ดาบไปเรียวด้วยอันนี้อีก10แบบนะครับ10แบบเงินเนี่ยจะเป็นในส่วนของตัวอุลตร้าแมนเซิร์ชนะครับผมนะถ้าอ่านไม่ผิดนะเซิร์ชนะถ้าอ่านผิดต้องขออภัยด้วยนะครับต่อมานี่การ์ดนี้ชอบมากๆเลยครับดูสวยดีนะครับผมนะตัวการ์ดเนี่ยก็จะบอกแบ่งออกเป็นนะครับผมเป็นการ์ด S นะครับผมแล้วก็จะเป็น SS นะครับแล้วก็จะเป็น SSS นะครับก็จะไม่รู้น่าจะเป็นความหายากไปอีกทีนึงครับผมก็ไม่มั่นใจนะครับผมหรือว่าจะเป็นในส่วนของตัวหน่วยพลังก็อาจจะเป็นไปได้นะครับก็ไม่ได้ศึกษาอีกทีแต่ว่าในส่วนของตรงนี้นะขนาดการ์ด S แล้วก็การ์ด เนี่ยอ๋ออันนี้ตัว speed เนาะ speed ตรงนี้จะ speed speed อันนี้จะเป็น speed เต็มอันนี้จะเป็น speed 5นะครับแต่ตัว S เนี่ยผมไม่รู้เหมือนกันข้างบนจะบอก type อย่างให้บอกเนี่ยครับผมอย่างเนี่ยเบอร์12 13นะครับ14อันนี้15นะครับเปลี่ยนหันซ้ายหันขวานะครับผม โพสท่าบ้างนะครับ21 2ตรงนี้ก็จะเป็นในอุลตร้าแมนนะครับสับไปสับมาเนี่ยเท่าที่ผมนับนะครับผมจะเป็นในส่วนของตัว multi type นะครับ11นะครับผม power type นะครับ power type ก็เป็น11เหมือนกันนะครับผมแล้วก็เป็น sky type จะเป็น10ท่านะครับจะมีแค่10ท่านะครับผมก็จะแบ่งออกไปอย่างละ10นะครับผม37 38นะครับผม39 40นะครับ41 42 43 44 44 44ก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้นะครับก็จะอยู่ในตัวนี้อยู่ในหน่วยพิทักษ์เนาะผมก็จำชื่อไม่ได้นะครับผมนะจริงๆบอกตรงว่ามันก็ยังไม่รู้แหละแต่คือพอไปดูแบบสรุปคร่าวๆก็ไม่รู้ชื่อเหมือนกันเนาะก็จะมีอยู่ประมาณ6ตัวนะครับถ้าจำไม่ผิดก็เป็น1นะครับผม2 3 4 5 6ถามบอกตรงๆนะคือถ้ามันแบบแค่เอ็นซ้ายเอ็นขวานะครับมันก็เหมือนกันเลยครับแต่แบบเปลี่ยนไปเปลี่ยนมานะครับผมต่อมานะครับก็จะมีนี่แล้วนะครับตัวหลักตัวโกงเลยนะครับผม1 2 3 4 5แล้วก็6ครับ ต่อมานะครับผมตัวนี้นะครับพอจะดูพอจะจำชื่อได้หน่อยๆดากอนเนาะถ้าจำไม่ผิดนะก็จะมี1 2 3 4 5 6นะครับและตัวโกงอีกตัวหนึ่งนะครับ นะ Excellent ใช่ไหมถ้าจำไม่ผิดในเรื่องนะ Excellent ก็เป็นอัน1 2 3 4 5 6ครับผม หมดแล้วนะต่อไปก็6มาหมดไป6แล้วและสุดท้ายนะครับ Dark Tiga นะครับไม่ใช่ Dark Trigger นะครับ Dark Trigger เนี่ยครับตัวนี้นะครับก็เป็น1 2 3 4 5 อ้าว6เหมือนกันนะครับผม6 6 6นะครับอย่างละ6เลยก็จะเป็นในส่วนของตัวนี้ครับ Dark 6นะครับผมแล้วก็ตามมาด้วยไอ้เจ้า Excellent เนี่ยแหละ Excellent Excellent เนี่ยครับผมเนี่ยตัวนี้ก็อีก6นะครับ Dragon อีก6นะครับผมแล้วก็ไอตัวผู้หญิงนะครับอีก6นะครับแล้วก็บวกกันเข้าไปนะครับผมเนาะก็เรียบร้อยแล้วนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดตรงนี้นะครับก็ การ์ดเนี่ยดีไซน์บอกตรงๆนะไม่ต้องห่วงเลยไม่ต้องห่วงว่าเราจะแบบว่าเฮ้ยเหมือนเมื่อก่อนนะเป็นการ์ดธรรมดาเป็นการ์ดสีพิเศษการ์ดเงินการ์ดทองการ์ดเรืองแสงหรือเปล่าแต่บอกตรงๆครับว่าในส่วนของตัว BIGGA ตัวนี้ครับทำในส่วนของของเล่นเนี่ยออกมาได้ดีมากๆเลยนะครับผมในส่วนของตัวการ์ดนะครับบอกตรงๆว่าทุกตัวเรืองแสงหมดนะครับผมการ์ดนูนทั้งหมดนะครับในส่วนของตัวนี้นะ detail ในการจับรายละเอียดของการ์ดเนี่ยบอกตรงๆนะครับ สีสันดูสวยงามมากๆนะครับในส่วนของตัวปั๊มเนี่ยบอกตรงๆนะครับการ์ดตรงนี้เนี่ยจับมาเนี่ยมันจะสากๆหน่อยๆนะคือทำให้แบบว่ามันไม่ใช่เป็นการ์ดเปล่าๆนะครับผมมันทำให้เรารู้สึกแบบมันคุ้มค่ากับราคาที่เราแบบซื้อมานะครับผมห่อละ12 บาทในส่วนของอันนี้และเหรียญ10 บาทและเหรียญนะครับผม2อันนะครับผมแล้วก็จะเป็น10 บาทนะครับบอกตรงๆนะครับผมว่าคุ้มนะครับผมและปลื้มมากๆในส่วนของตรงนี้เลยนะครับผมนะก็73แบบนะครับผมกับวันที่10วันแรกเนี่ยมีครบกันเป็นที่เรียบร้อยเลยครับผมในส่วนของตัวการ์ดและก็ในส่วนของตัวเหรียญด้วยนะครับผมนะก็ยังไงก็ตามนะครับผมในส่วนของคลิปนี้นะครับ
นี่นะครับผมก็จะมารีวิวในส่วนของตัวการ์ดและก็ขนมนะครับผมก็เป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ต้องขออภัยด้วยนะครับผมก็คงอาจจะไม่ได้แกะมากินให้ดูนะครับผมก็เพราะว่าดึกแล้วนะครับผมนี่ก็รีวิวมาก็จะเที่ยงคืนแล้วนะครับผมยังไงก็ตามนะครับผมฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ผมด้วยนะครับผมเนาะก็เป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปในคลิปต่อๆไปนะครับผมถ้าอยากให้ผมรีวิวอะไรเนี่ยก็บอกมาได้เลยนะครับผมนะก็เดี๋ยวจะมานำมารีวิวให้ดูนะครับในส่วนของตัวของเล่นขนมต่างๆนะครับผมก็สำหรับวันนี้ก็ลำลากันไปก่อนนะครับผมสวัสดีครับ